สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่อง YouTube Go Around เพจ Go Around แล้วก็เว็บไซต์ goaround.com GOLDAROUND เป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ เราก็จะมาสรุปภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมารวมถึงคาดการณ์ราคาทองคำในสัปดาห์หน้า ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเองประเด็นสำคัญที่ทุกคนรอคอยก็คือการประชุม ประจำปีของเฟดที่เมืองแจ็คสันโฮนะครับ ซึ่งประธานเฟดก็ไม่ได้มีข้อมูลอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับทำให้ราคาทองคำยังสามารถปิดตลาดเหนือ 1,910 ดอลลาร์ ส่วนในสัปดาห์หน้าจะเป็นอะไรผมจะพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้นะครับ ไปดูกันว่าเมื่อราคาทองคำยังสามารถมายืนแถว 1914 1915 ได้ มีโอกาสจะขึ้นต่อหรือว่าลงไปทดสอบที่ 1,900 อย่างที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
สรุปก็ไม่มีอะไรใหม่นะครับ เนื้อหาที่เจอโรม พาวเวลแถลงที่แจ็คสันโฮ
ใช่
ทองคำก็ไม่หลุด 1,900 ยืน 1915 ได้ อย่างนี้ทิศทางจะไปไงต่อครับ
คือเราต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าจุดตรงเนี้ยบริเวณ 1915 เนี่ยมันเป็นจุดตัดของเส้น 200 วันกับเส้น
อืม
20 วันค่ะ cross กันพอดีบริเวณนี้
อือฮึ
ซึ่งก็ถือว่า เหมือนยืนอยู่ก้ำกึ่งตรงจุดตัดอะนะคะ เพราะงั้นถ้าหลุดจากบริเวณนี้หรือจริงๆแนวจริงๆคือ 1913 เนี่ยค่ะ
ครับ
ถ้าหลุดลงไปก็น่าจะไปที่แถวๆเดิมที่อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาก็คือบริเวณ 1880 ถึง 1890 อะไรบริเวณนั้นค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าสามารถยืนบริเวณนี้แล้วขึ้นไปเหนือ 1925 ได้ก็จะไปเทส 1945 ซึ่งเป็น จุดที่สำคัญมาก คือถ้าผ่าน 1945 ไปได้ก็มองขึ้นต่อแน่นอน แต่ถ้ายังอยู่บริเวณนี้นิ่งนองนิ่งนองอยู่แถวนี้เนี่ย ก็มองว่ายังมีสิทธิ์กลับไปที่เดิมได้เหมือนกัน
โมเมนตัมทางเล่งหงมองไงอะครับ โอกาสไปทางไหนมากกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดดูจาก
จริงๆค่ะจริงๆอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี้ยต้องบอกว่ามันขึ้นมาเป็นบวกเป็นอาทิตย์แรกหลังจากที่ลงติดกัน
คือ ครับ
3-4 อาทิตย์อะนะคะ
อือฮึ
ก็ถือว่าดูดีมากๆเลยแม้กระทั่ง ข่าวเมื่อวานเนี้ยจริงๆมันเหมือนเดิมก็จริงแต่ว่าเขาก็เน้นย้ำว่า เปิดโอกาสที่จะ ยังเปิดช่อง Open Door
อืม
ที่จะ ขึ้นดอกเบี้ยอีก แต่อีกได้สัก1ครั้งหรือกี่ครั้งก็คือยัง Open Doors อยู่ไม่ได้ระบุอะไรขนาดนั้น ซึ่ง ทุกคนก็คาดว่า November เนี้ยก็น่าจะ
อืม
ขึ้นค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็ยังพูดเหมือนยั้งตัวเองว่า ก็ต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจด้วยนะว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง แล้วก็มีประธานเฟดของสาขาอื่นเช่นบอสตันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ
อืม
มีบางคนที่พูดว่าจริงๆแล้วดอกเบี้ยตอนนี้ก็ถือว่า อยู่ในระดับที่โอเคแล้ว
อืม
บางท่านก็พูดแบบนี้เพราะงั้น ก็เลยเป็นอะไรที่ข้อแรกคนก็พอจะทราบอยู่แล้วว่าเขาน่าจะพูดประมาณนี้
ครับ
มันก็เลยไม่ได้ลงไปไหนมากนักอะไร
อือฮึ ก็คือตลาดรับข่าวแล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ อันนี้ทางเรามองอย่างนั้นน่ะนะคะเพราะว่าอย่าง
อือฮึ
ที่บอกว่าทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าแบบเขาจะขึ้นอีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เพราะงั้นเมื่อวานนี้ที่เขาพูดเขาก็เน้นย้ำคำพูดคล้ายๆเดิม แต่ทางนี้เนี่ยเขาก็พูดว่า เออมันยังไม่ถึงตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยยังไม่ถึงเป้านะต้อง
<chuckles> ครับอื
2% ต้อง
มๆๆ
2% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทีนี้มันก็ต้องดูตัวเลขเศรษฐกิจประกอบซึ่งอาทิตย์หน้าเนี่ยจะมีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญเยอะพอสมควร
ครับ
ค่ะก็จะมี Non Farm แน่ๆเนาะวันศุกร์
อือฮึ
ส่วน วันพุธเนี่ยก็จะมี ตัว
จ้างงานและภาคนอกภาคเอกชน่
ใช มี ADP มี ไอตัว GDP
ครับ
เนี่ยค่ะวันพุธค่ะ
อือฮึ
ก็มีหลายตัวที่สำคัญเพราะงั้นตัวเลขเหล่านี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้เขาตัดสินใจด้วยค่ะว่าตกลงจะขึ้นไม่ขึ้นแบบว่า ทุกคนก็มองว่าน่าจะขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
อืมคือตอนนี้ผมเห็นประธานในส่วนของประธานเฟดสาขาก็เสียงแตกพอสมควรนะครับบางคนก็ยังยืนยันว่ายังอยากให้ขึ้นอยู่บางคนก็บอกว่าโอเคพอแล้ว
ใช่ พอแล้วใช่
แต่ Goldman Sachs บอกว่าสมควรแล้วพอแล้วอะไรทำนองเนี้ยนะผมก็เลยแบบว่าโอ้โฮแล้วหลังจากนี้เองตลาดมันจะไปดูอะไรกันก็คือก็ว่ากันไปตาม
ใช่
step เหมือนเดิมใช่ไหมครับคือโอเคต้นเดือน่ดูตัวเลขแรงงานกลางเดือนดูตัวเลขเงินเฟ้ออะไรอย่างงี้ถูกไหมครับ
ใช ใช่ค่ะเพราะว่าอย่างสาขาบอสตันกับเนี่ยฟิลาเดลเฟียค่ะจะเป็นสาขาที่บอกว่าพอแล้วน่าจะอยู่ตรงเนี้ยแหละพอได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าตอนเนี้ยต้องบอกว่าเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเริ่มแย่ค่ะก็คือประเทศจีนไปก่อนแล้วเนาะแต่ประเทศอเมริกาเนี่ยถ้าเราขึ้นดอกเบี้ยขนาดเนี้ย
อือๆๆๆ
home loan เนี่ยมันไม่มีใครจ่ายไหวอะค่ะเพราะว่าถ้าดอกเบี้ย
อืม
home บ้านเนี่ย7%กว่า
อืม
ตอนกู้บ้านตอนเนี้ยก็ไม่น่าจะมีใครสามารถซื้อได้เยอะ ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาที่ตามมาแล้วก็
อืม
แน่นอนว่าอย่างอื่นก็จะตามมาถ้าดอกเบี้ยสูงขนาดนี้การจ้างงาน การภาคการผลิตหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยถ้าต้องใช้การกู้แบงก์เนี่ยมันก็ มี cost ที่สูงขึ้นมากๆเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นผลตามๆกันมาเพราะงั้นก็ต้องดูตัวเลขคือแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเฟดเขาก็อย่างที่บอกเขามีเครื่องมืออยู่แค่ อย่างเดียวนะคะก็คือเรื่องการขึ้นหรือลงดอกเบี้ยเพราะงั้น
อืม อือฮึ
ถ้าเป้าหมายเขาคือการสกัดเงินเฟ้อและเครื่องมือเดียวที่เขามีก็คือการขึ้นดอกเบี้ยเพราะงั้นก็ ไม่น่าแปลกที่เขาจะใช้การขึ้นดอกเบี้ยใช่ไหมคะ
<chuckles> ครับ
ค่ะเพราะงั้นก็ เราก็มองว่าแต่มันก็ค่อนข้างรับข่าวกันไปแล้วแต่ ตอนนี้มันอยู่บริเวณเนี้ยซึ่งนักลงทุนเขาก็มองว่า อนาคตอะน่าจะขึ้นแหละ แต่ว่าอาจจะยังหรือเปล่า
อืม
อาจจะยังไม่ถึงเวลา แล้วก็กองทุนก็อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ขาย
อืมขับมาขายอีกแล้วถูกไหม SVDR อืม่
ค่ะค่ะก็ขายแล้วใช ใช่ค่ะ
อือฮึ
เพราะงั้นคือถ้านักลงทุนบางท่านก็คือมองว่า ยังไม่ถึงเวลาขึ้น เขาก็อาจจะขายก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับแต่ว่ากันยานี้ไม่น่าจะขึ้นถูกไหม
ใน เห็นที่เท่าที่อ่านมาเขาบอกว่าเป็นพฤศจิ
ปลายกันยาปลายกันยา ปลายกันยาก็คืออย่างครั้งต่อไปคือประชุม
ปลายกันยา
FOMC ครั้งต่อไปคือปลายกันยาก็
ใช่ยังไม่น่าจะขึ้นค่ะเขาบอกว่าเป็น
ยังจะไม่ขึ้น รอบนี้
November ใช่ค่ะ
โอเคงั้นก็
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นผมว่าราคาก็ยังน่าจะเคลื่อนไหวตามเทคนิคไปก่อนถูกไหมครับช่วงนี้
ตามเทคนิคใช่ค่ะเราก็ดูตามเทคนิคแล้วอย่างที่บอกก็คือ ตรงเนี้ยตรงจุด1914ที่อยู่เนี่ยมันก็คือเป็นจุดตัดอะนะคะระหว่างเป็นจุดที่สำคัญมันเป็นจุดรับแข็งๆเก่าก็คือ1913
อืม
ซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ไปก็จะไปบริเวณเดิมไปวิ่ง sideway บริเวณเดิมรอข่าว
ครับ
ไอ้ตัว Non Farm เอย ตัว
PCI CPI
ใช่ใช่อาทิตย์หน้าค่ะ
อย่างงี้เล่งหงแนะนำยังไงดีอะครับกลยุทธ์การลงทุน
มองว่าตอนเนี้ยเรา
Wait and see
ค่ะ Wait and see ก็ดีนิดนึงค่ะเพราะว่าอาทิตย์หน้ามีข่าวค่อนข้างสำคัญหลายตัว
<chuckles> <chuckles> ครับ ครับ
นะคะค่ะเพราะงั้นก็คือถ้า อย่างตรงเนี้ย บางคนเขาก็แนะนำว่าถ้าเด้งขึ้นไปอีกก็คือให้ Open Short
ครับ
ค่ะบางเท่าที่เคยอ่านบางท่านนะคะพอ Open Short อย่างเช่นที่บริเวณถ้าขึ้นไปเหนือ1920ได้ก็สามารถ
ครับครับครับ
Open Short ได้ แต่ทีเนี้ยเราก็ปิดสั้นๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตรงนี้มันขึ้นมาบริเวณที่แบบใกล้แนวต้าน
อืม ครับ อืม
แนวต้านสำคัญก็1925อย่างเงี้ย
ครับ
ว่าถ้าทะลุไปก็ต้อง stop loss
อือฮึ
ค่ะเพราะว่าน่าจะไปเทส1940 1945ได้เลย
แล้วถ้าเกิดหลุด1910ลงมาล่ะไปรอ1,900หรือไปรอโลเดิม
ถ้าหลุดถ้าหลุดใช่ถ้าหลุด1910มองว่ารอรูเดิมได้บริเวณ1885อย่างเงี้ยค่ะก็เข้าซื้อได้ค่ะ
อืม เขาไปรอโลเดิมเนาะทองไทย
ค่ะ
นิดหนึ่งครับคาดว่าคง
โอ้
รอนโยบายรัฐบาลใหม่ถูกไหมครับทองไทย
ใช่ค่ะคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบาทแข็งขึ้นมาได้ตอนช่วงที่เขาเลือก
ครับ นายก
นายกกันใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้ก็เห็นได้ว่ามันอ่อนกลับมาอีกแล้ว
ครับ อืม
แต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบเดิมค่ะก็คือยังไม่ทะลุ35.6 เนาะเพราะงั้นแต่ตอนนี้ด้วย
ครับ
spot ที่มันขึ้นมาแล้วก็บาทมันก็อ่อนมาหน่อยอย่างเงี้ยก็ทำให้ราคามันสูงขึ้นมาจากอาทิตย์ที่แล้วช่วงวันอังคารเราจะเห็นเลยว่ามี
อืม
31,500
ครับครับ
ไปแตะอยู่แบบ หลายหลายครั้งน่าจะช่วงวันอังคารนะ
อืมๆๆ
ถ้าใครซื้อตอนนี้ก็ขายได้กำไร200กว่าบาทละ300บาท
อือฮึ
ค่ะ
ไม่รู้จะลงไปให้เกี่ยวอีกหรือเปล่านะ
ก็ <laughs> ค่ะก็อย่างที่บอกค่ะถ้าเห็น31,500เนี่ยซื้อได้เลย
อืม
แล้วก็เนี่ยเห็นไหมวันนี้มันก็ขึ้นมาที่31ประมาณ850อะค่ะ
ครับก็ทำกำไรไปได้รอบสั้นๆเหมือนเดิม
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าก็คือตอนนี้ของไทยเองก็ต้องรอนโยบายอย่างเงี้ยถูกไหมฮะไม่น่าจะมีอะไรแล้วถูกไหมฮะตอนเรื่องของ
ไม่น่าจะมีอะไรขัดแย้งดูไม่มีความขัดแย้งแล้วอะนะคะ ตอนนี้เพราะงั้นมันก็ต้องอิงกับตัว US Dollar Index ด้วย
ครับ
เป็นสำคัญค่ะ เพราะงั้นตอนนี้มองว่าถ้าดอลลาร์แข็งบาทก็อ่อน
อือฮึ อืม
ก็เป็นแบบนี้ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ต้องขอบคุณคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงที่มาร่วมพูดคุยนะครับ อย่างที่คุณภัทรินบอกแล้วครับ ตรงจุด 1913 1914 ถือเป็นจุดสำคัญทางด้านเทคนิคนะครับเพราะว่าเป็นจุดตัดระหว่างเส้นค่าเฉลี่ย 20 วันและก็ 200 วัน ทองคำก็ยังมีโอกาสขึ้นและก็ลงได้ ซึ่งไม่ต้องมาดูตัวเลขเศรษฐกิจประกอบนะครับ สัปดาห์หน้าก็รอดูตัวเลขการจ้างงานว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ถ้ายังออกมาดีก็อาจจะกดราคาทองคำลงไปอีกนะครับ ก็ต้องมาดูกันว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาไงส่วนของทองไทยช่วงนี้ลงตัวนะครับ เงินบาทกลับมาอ่อนค่าอีกครั้งหนึ่งต้องมาดูว่าจะไปถึง 32,000 หรือเปล่า ต้องมาคอยดูกันนะครับและนี่ก็คือข้อมูลที่ทางโกลาหยิบยกมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชื่นชอบรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจและก็ทางเว็บไซต์ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ